เรามาลองดูวิธีการฉายด้วยเครื่อง Fujicascope นะครับ M40 นะครับ ปรับไปที่ Regular ข้างบนเหมือนกัน ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า off motor load แล้วก็เปิด lamp แล้ว คราวนี้ก็มาที่ forward normal นะครับ ก็ปรับเฟรมตรงนี้ ปรับโฟกัสตรงนี้แต่ปรับ speed ไม่ได้ มันเป็น auto speed นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูภาพ ครับ อันนี้ตั้งเป็นแบบ เห็นไหมครับ ตั้งเป็นแบบ regular ภาพออกมาก็ นะไม่สั่นเหมือนตัว เทลโมตะกี้ครับภาพ smooth แต่ถ้าปรับมาเป็นซูเปอร์นะครับ เหมือนกัน ภาพไม่เดินเหมือนกัน เห็นรูเหมือนกัน แต่ว่าความ smooth ของตัว M40 นี้ มีมากกว่า แต่เลนส์ก็ปรับซูมเข้าซูมออกได้เหมือนกันนะครับ zoom in zoom out ได้เหมือนกันนะ นี่ zoom in อยู่นะ โฟกัส อันนี้หลอดไฟ 50 วัตต์นะครับ หลอดไฟ 50 วัตต์เท่านั้น ภาพได้ประมาณนี้ อันนี้ภาพที่ถ่ายออกมามันมืดอยู่แล้วนะครับ ในฟิล์มเลยเห็นมืด เนื้อเทปมันจะไหลลื่น มันจะไหลลื่นนะ มันจะไหลลื่น แต่การใส่ฟิล์มลักษณะการใส่ฟิล์มเหมือน M35 แต่ว่าง่ายกว่าครับ ง่ายกว่า หลอดสว่างมาก มาดูลักษณะการกรอกลับของเครื่องจะแตกต่างกันนะครับ วิธีกรอกลับเนี่ยคือ ต้องมาเปิดมอเตอร์ตรงนี้ก่อน มันจะมี off motor load lamp ไม่ต้องเปิด lamp เราก็เปิดมอเตอร์ให้เครื่องเดินก่อนนะครับ พอเครื่องเดินเสร็จปุ๊บถึงจะมาเปิดตรงนี้ ไปที่รีวายข้างหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้างหน้าสุดเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้ มันหมุนเสร็จ โหลดเปิดตรงนี้ แยกส่วนกัน แล้วก็มาปิดตรงนี้ ปิดเสร็จปุ๊บแล้วมาปิดมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ปิดสองรอบเลยสองที่เลย เดี๋ยวผมจะ ใส่โหลดฟิล์มเครื่องนี้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่ามันพิเศษยังไง โหลดฟิล์มธรรมดาด้วยมือก็ได้หรือไม่ก็ปลดตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆครับ ตรงนี้นะครับสามารถเปิดอย่างนี้และเอาแผ่นตัวนี้ออกมาได้ แผ่นเฟรมตัวนี้ออกมาได้ เอาฟิล์มสามารถเอาฟิล์มใส่เข้าไปด้วยมืออย่างนี้ได้เลยใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปตามร่องของมันหมดเลยแล้วเอาเนี้ยใส่เข้าไปทีหลังแล้วก็ล็อก ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ อยู่ในตำแหน่งเดิม ให้มันลงล็อกแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็ฉายก็ได้นะครับอันนี้ผมจะใส่แบบ automatic ก่อนนะครับที่ไม่ต้องใช้มือใส่แบบ auto ต้องปิดตัวนี้นะครับถึงจะใส่ได้เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยเวลาฟิล์มมันดึงมามันจะหลุดข้างล่างครับเพราะว่าตัวล็อกมันอยู่ที่ฝาครอบเพราะนั้นจำเป็นต้องปิดก่อนครับ วิธีดึง เหมือนกันนะครับใส่เหมือน M35 หมดเลยแต่มันง่ายกว่า ก็ใส่ลักษณะเดียวกันนั่นแหละครับใส่ข้างบนเหมือนกันนะลงไปแบบนี้นะครับ แต่เราต้องมาโหลดที่มอเตอร์ฝั่งนี้ก่อนนะครับโหลดที่มอเตอร์ฝั่งนี้ก่อนแล้วถึงจะฟิล์มใส่เข้าไปนะครับ หมุนแบบนี้นะฮะฟิล์มมันดึงใส่เข้าไป ครับ กดลงไปนิดนึงแล้วก็มาเดินมอเตอร์ข้างหน้า ครับ จะดูดเข้าไปเห็นไหมครับจะดูดเข้าไปนิดนึง ครับก็ขึ้นมาละ ฟิล์มขึ้นมาละ อันนี้ก็ ถ้าจะฉายอันนี้ถือว่าเดินปกติแล้วนะครับถ้าจะฉายต้องมาเปิด light ข้างหลังครับเปิดนี้ปุ๊บถึงจะเป็นการฉายนะครับ อันนี้จะให้ดูภาพทีนะครับ โอเคนะครับนี่เทปเดินอยู่ ส่วนการปรับเฟรมนะครับต้องปรับข้างล่างเวลามันเหลือบต้องปรับตรงนี้นะครับ แล้วลองดูภาพดูครับ นี่ครับภาพจาก M40 ดูแบบนี้ครับ ลองมาดูวิธีการเอาฟิล์มออกระหว่างที่ฉายนะครับออกกลางคันโดยที่ ฉายยังไม่หมดเนี่ยครับหรือไม่ก็ วิธีการใส่ฟิล์ม โดยที่ไม่ต้องใส่แบบ auto นะครับก็ใช้วิธีเดียวกันนี่ครับ ก็ต้องมาเปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ ปลดได้เลยฟิล์มออกนี้ได้เลยครับปลดล็อกตรงนี้ ดึงแผ่นนี้ออกมาครับแผ่นเฟรมนี้ออกมา ดึงฟิล์มออกมาได้เลยครับ ออกมาทั้งหมดเลย ก็สามารถกอกลับได้ละตามปกติเลยครับ อันนี้ก็สามารถเปิด โหลดเดี๋ยวเสียบปลั๊ก ต้องปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับการใช้งานมันจะแตกต่างกันมันจะงงตรงนี้นิดหนึ่ง ก็คือต้อง มาเปิดมอเตอร์ เสร็จแล้วปุ๊บถึงจะมารีวายตรงนี้ แล้วก็มาโหลดด้วยนะครับ ถึงจะหมุนกลับ ถ้าเปิดไปอีกนิดก็จะเป็น ramp เพราะฉะนั้นต้องอยู่ตรงโหลดครับ แล้วก็ปิดตรงนี้แล้วค่อยมาปิดตรงนี้อีกทีมาที่ still ครับ เพราะว่าการที่เรา slow จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ slow แล้วครับมันก็จะมาบังแสงส่วนหนึ่ง เหมือนกับไอ้ตัวกั้นแสงเพื่อไม่ให้ฟิล์มมันไหม้ มา still เนี่ยยิ่งปิดแสงเลยครับก็คือแบบไม่ให้ไฟส่อง โดนภาพเลยคือเห็นภาพมืดๆนะครับส่วนเฟรมนี่ก็ปรับข้างล่างนี่เอาเฟรมเหลื่อม นี่ปรับโฟกัส ปรับ speed ไม่ได้นะฮะไม่เห็นมีที่ปรับ speed แสดงว่าตั้งเป็น standard 24 เฟรมต่อวินาที ก็คงเป็นแบบนั้นเลยครับ นี่แล้วก็นี้ วิธีจะใส่ฟิล์มนะครับไหนๆก็ไหนๆละบอกเลยครับใส่ฟิล์มใส่แบบนี้ถ้าไม่ใส่แบบ อัตโนมัตินะครับก็ต้องใส่วิธีนี้ ใส่แบบที่เราออกมานั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ ไล่ไปเรื่อยๆ ใส่ตามร่องของมันไล่ไปเรื่อยจนถึงข้างล่าง ครับ จนถึงข้างล่าง มันจะใส่ลำบากตรงข้างล่างนิดนึงครับเพราะว่าเราจะต้องให้มันไปอยู่ในตามร่องของมันแล้วข้างบนต้องไม่หลุดด้วย นะครับ เอามาพาดไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเพื่อให้ฟิล์มมันไปก่อน เราค่อยมาไล่จากข้างหลังมาข้างหน้าทีหลัง ครับพอเข้าตามร่องข้างหน้าเสร็จปุ๊บละอย่าให้ผิดช่องนะครับ ไม่ผิดช่องเด็ดขาด แล้วก็เอาเฟรมตัวนี้ใส่ รูสองรูเล็กๆต้องอยู่ฝั่งด้านขวามือ มืออยู่ฝั่งด้านนอกพอใส่ปิดเข้าไปแล้วปุ๊บต้องให้รูสองรูข้างนอกเนี่ยมันลงล็อก ครับ ต้องรูสองรูลงล็อก พอรูสองรูลงล็อกเสร็จก็ปิดแค่นี้ก็ได้ละครับ รูเนี้ยแผ่นเนี้ยล็อกฟิล์มแล้วอย่าลืมตรงส่วนสำคัญตรงนี้ก็ต้องเอามาเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะครับเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็หมุน ฟิล์มเข้าปกติ ครับแล้วก็ปิด ถ้าไม่ปิดเราจะเดินฟิล์มไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหลุดออกมาจากฐานมันพอเข้าล็อกแบบนี้เสร็จก็ปิด ปิดเสร็จก็คราวนี้เปิดโหลดมันได้ละ โหลดละโหลดยังไม่ไปนะครับยังไม่ไปต้องเอาเปิดตรงนี้ให้เป็น normal ก่อน ไปละ แล้วก็มาเปิดไลท์อีกทีนึงเห็นไหมปึ้ง แสงก็ออกแล้วครับ อันนี้คือแสงออกแล้วแสงเปิดให้ดูไม่ได้เดี๋ยวฟิล์มมันหลุดออกมาครับที่จริงแสงมันออกแล้วเห็นไหมครับ เปิดไม่ได้ เวลาจะปิดต้องปิดแสงก่อนอันดับแรกปึ๊บ แล้วค่อยมาปิดตรงนี้ เอาเวลาจะรีวายนะครับ ปลดล็อกออกเลยถ้าหากว่ามันยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดมันฉายไปนิดเดียว กด ฟิล์มออก เข้าไปเหมือนเดิม ปิด ก็ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยมันดีมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมเลยหนักใจเลย เพราะว่า เอลโมไม่สามารถ เล่นได้ smooth เท่ากับ M40 แต่ M40 มันก็ดีตรงที่เลนส์ก็ซูมได้เหมือนกันแต่ การปรับมันจะยุ่งยากกว่าแค่นั้นเองแล้วมันเดินถอยกลับฉายกลับมันไม่ได้ครับ มันเดินหน้าได้อย่างเดียว เอลโมจริงๆก็เดินไม่ได้เดินก็ติดขัดเหมือนกันครับ ก็แต่ว่าไอ้ตัวแกนข้างหน้านี้ไม่มีปัญหา รูลีนเล็กก็ใส่ได้ เพราะว่ามันมีตัวปอกตรงนี้ให้ ถ้าเป็นลีนใหญ่เราก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ สวมเข้าไปเลยเป็นลีนเล็กเราก็ถอดออกมาครับได้เลยครับ แต่ละรุ่นมันก็มีความแตกต่างกันหมดเลยทุกอย่าง ครับ ส่วนหลอดตัวนี้ก็เป็นหลอดปกติเราหาซื้อได้ง่ายอยู่ก็คือหลอด 75 วัตต์นะ100 วัตต์ 50 วัตต์ได้อยู่ ครับ แต่ว่าหลอดที่มีอยู่คือ 50 วัตต์เท่านั้นนะครับตอนนี้ครับ ก็ คร่าวๆเท่านี้ก่อนครับสำหรับเครื่องตัวนี้ครับ